ฮะ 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 แก แกมัน แกมันอินทรีแดง อินทรีแดง
ใช่ฉันเองทำไมนะ
ทำ ทำไรนะ
ก็มาฆ่าแกน่ะสิ วันนี้เป็นวันตายของแกแล้ว
อินทรีแดงไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครนี่นะ
แถลงข่าวโจมตีฉันอยู่ทุกวัน แกต้องตาย
ฉันเขียนข่าวโจมตีพวกวายร้ายเท่านั้น ที่สำคัญ ฉันทำไปเพราะหน้าที่
ใช่ แกทำตามหน้าที่ของแก แล้วฉันก็ทำตามหน้าที่ของฉัน แล้วตอนนี้ ฉันก็กำลังทำหน้าที่ของฉันอยู่ ฆ่าแกซะ เพราะตอนนี้แกตั้งตัวเป็นศัตรูของฉัน
ไม่ใช่ อินทรีแดงไม่ทำลายผู้บริสุทธิ์ไม่ใช่เหรอ อ๋อฉันรู้แล้ว แก แกมันอินทรีแดงตัวปลอม แกอินทรีแดงตัวปลอมไออินทรีแดงตัวปลอมแกตายซะ